มีปัญญาพระอ,องค์บอกทำยังไงอยากมีปัญญาอยากให้ลูกน้องเราฉลาดเราก็อบรมให้ความรู้ทางโลกเข้าไปมันก็ยังไม่ฉลาดสักทีเพราะจิตมันฟุ้งซ่านเราไม่เคยรู้ว่าไอ้การที่มันจะจำได้เนี่ยนะมันจะต้องลดความฟุ้งซ่านนิวรณ์ห้าต้องดับปัญญามันถึงจะเกิดผู้เจ้ารู้จักตักกะตรงนี้แล้วก็บอกมาว่าปัญญาจะเกิดเพราะว่านิวรณ์ห้าดับปัญญาทุกประเภทจะตามมา พอเรารู้เทคนิคอย่างนี้โอ้โหเราสร้างกำลังพลเราสบายเลยอยากให้กําลังพลเราฉลาดใช่ไหมจับนั่งสมาธินะรู้ลมหายใจเพื่อให้นิวรณ์ห้าดับปัญญามาเองทีนี้สั่งซ้ายซ้ายสั่งขวาขวาไปสั่งให้ทําอะไรวางแผนวางอะไรฉลาดหมดเลยลูกน้องฉลาดมีลูกน้องฉลาดดีไหมดีนะมีลูกน้องเป็นโสดาบันดีไหมดีนะเพราะโสดาบันนี่ผู้เจ้าบอกจะเป็นคนขยัน ไม่ใช่ขี้เกียจมุมมองต่างกันนะบางทีเราบอกโอ้คนนะเข่งศาสนาคำสอนสงสัยจะขี้เกียจนะจริงๆไม่ใช่ผู้เจ้าบอกคุณธรรมโสดาบันเลยว่าจะขวนขวายในกิจน้อยกิจใหญ่ที่สมควรกระทำขณะเดียวกันความเพ่งแรงกล้าในอธิศิลสศิขาอธิจิตตสิขาที่ปัญญาศิขาก็มีอยู่แก่เขาคนนี้ก็จะระมัดระวังนะ ศีลของตัวเองทําให้ดนะีไม่ขาดตะลุด่างพร้อยอย่างนี้กลายเป็นงานคนนี้จะดีที่สุดนะนี่คือเหตุห้าประการของการสมปรารถนาอยากปรารถนาอะไรแล้วได้ไม่ต้องไปวิ่งปนบานสารกล่าวอะไรสะดอกเคราะต่อชะตาไม่ต้องไม่ต้องไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดในโลกประพฤติกายวาจาใจของเราตามคุณธรรมที่พู้เจ้าบอก นี่แหละจึงถามว่าเชื่อใครวันนี้เชื่อใครนะอยากจะสอบผ่านเด็กนักเรียนเดี๋ยวนี้ก็ไปปนกันอย่าว่าแต่เดี๋ยวนี้เลยแต่ก่อนนะอาตมาก็บนเหมือนกันนะจะสอบเข้าอะไรนี้ก็เอาสักหน่อยนะดูหนังสือมาแล้วก็ไม่มั่นใจกันพลาดนะแต่พระเจ้าบอกว่าไม่ใชนะ่สุขทุกข์และกรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่างหากพระองค์บอกว่าคนเราเป็นข้าราชการก็เพราะกรรมนี่พระศาสดาบัญ <programming> ญัติเลยเป็นพราหมณ์ก็เพราะกรรมเป็นพระราชาก็เพราะกรรมเป็นนักบวชก็เพราะกรรมเป็นพ่อค้าก็เพราะกรรมเพราะเคยมีพราหมสองคนก็เถียงกันเป็นพราหมณ์เพราะอะไรคนหนึ่งบอกเป็นพรามเพราะชาติกําเนิดอีกคนบอกเป็นพราหมเพราะกรรมพรามยังนั่งเถียงกันเองเลย ก็เลยมาถามพระพุทธเจ้าพระุทธเจ้าบอกเป็นพราหมเพราะกรรมไม่ได้เป็นเพราะชาติกําเนิดแล้วพระุทธเจ้าก็ไล่มาตั้งแต่พวกพืชเนี่ยกําเนิดมามันเป็นยังไงพวกสัตว์เดรัจฉานพวกสัตว์ทั้งหลายเป็นยังไงมนุษย์เป็นยังไงเขาเรียกกันมนุษย์เนี่ยเขาเรียกกันด้วยอะไรอาชีพแบ่งกันนะตามชื่อสมมุติโอ้โหพระพุทธเจ้าละเอียดมาก ท่าน,นี้จะอธิบายเรื่องกรรมให้ทราบนิดหนึ่งว่าเราเนี่ยจะแก้กรรมกันเนี่ยแล้วเรารู้จักกรรมหรือ,อยังนะ <c oughs> กรรมคืออะไรกรรมคืออะไรรู้จักไหมเพระองค์บอกว่ากรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชตัณหาคือย่างในพืช กรรมังเขตตังคือกรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืชคือความสดของพืชอวิชาเนี่ยเป็นเครื่องกั้นของสัตว์คือผู้ยึดติดตัณหาเป็นเครื่องผูกธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่กรมภพเกิดกรมภพเกิดอย่างนี้รูปภพเกิดอย่างนี้คือธาตุปานกลางวิญญาณไปตั้งอยู่ธาตุปราณีตวิญญาณไปตั้งอยู่ กรรมภพบรูปพบอรูปพบเกิดดังนั้นกรรมคืออารมณ์หรือคือผืนนานั่นเองและผืนานาเนี่ยมีกี่ธาตุพระองค์บอกผืนานามี4ี่ผืนนานะแบ่งเป็น2องนยะนัยะหนึ่งคือผืนนาหยาบปานกลางละเอียดนี่แบ่งเป็นสอีกนนยะหนึ่งคือแบ่งตามขันห้าจะมี4ที่ตั้งของวิญญาณคือรูปเวทนาสัญญาสังขาร ซึ่งพระองค์เปรียบเหมือนผืนนาเหมือนกันแล้ววิญญาณคือเมล็ดพืชจัดอุปมาเดียวกันเลยดังนั้นพบกรรมผืนนาอันเดียวกันขันทั้งสี่คืออะไรบ้างรูปร่างกายที่นั่งอยู่นี้เวทนาสุขทุกเฉยๆมีมะมีกันทุกคนสัญญาความจำได้ไหมายรู้มีมะมีสังขารความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือจิตของเราความรู้แจ้งกิริยาที่รู้แจ้งมีนี่คือเราหมดเลยกรรมคือตัวสีธาตุที่วิญญาณไปตั้งอาศัยไปรับรู้เห็นนะดังนั้นกรรมคืออะไรกรรมคือธาตุตามธรรมาชาติเลยกรรมเป็นธาตุตามธรรมาชาติคือรูปเวทนาสัญญาสังขารสี่ธาตุนี้เป็นกรรมคนที่เข้าไปรู้คือวิญญาณ เข้าไปรับรู้ดังนั้นการจะทำให้สิ้นกรรมแก้กรรมเนี่ยหลักการคือต้องถอนความยึดมั่นออกจากขันทั้งสี่นี้รวมอีกหนึ่งขันคือห้าขันเท่ากับว่าตอนนี้เราอยู่ในระบบของกรรมเพราะเราเนี่ยเป็นระบบของกรรมเองเลยตัวตนของเราเลยการแก้จึงไม่มีใครมาแก้ให้เราได้นอกจากตัวเราแก้ด้วยตัวเอง ด้วยการประพฤติกรรมไม่ดำไม่ขาวอันเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมคือมัคมีองค์8มัคมีองค์8ถูกพูดย่อเหลือสามคือศินสมาธิปัญญาย่อเหลือสองคือสมถวิปัสนาหรือเหลือหนึ่งเดียวคืออนาปานสตินั่งรู้ลมหายใจเข้าออกง่ายๆสิ้นกรรมได้แล้วอยากแก้กรรมอยากสิ้นกรรมอยากพ้นกรรมอยู่บ้านเฉยๆก็ได้ไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหน เดินจงกรมนั่งสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกกรรมสิ้นไปแล้วนี่เป็นปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมมักมีองค์สนะทราบเรื่องจิตมโนวิญญาณไหมว่าต่างกันอย่างไรพระศาสดาก็จัดอธิบายอีกเช่นกันนะ ท่านอุปมาเปรียบเหมือนลำแสงเพระองค์บอกว่าเรือนหลังหนึ่งมีหน้าต่างทางทิศตะวันออกมีฝาเรือนทางทิศตะวันตกเมื่อแสงแดดเนี่ยส่องมาทางช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกแล้วแสงจะ,ปร,ะปรากฏที่ไหนปรากฏที่ไหนสาวกบอกปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกพระองค์บอกถ้าฝาเรือนไม่มีล่ะสาวกบอกแสงไปปรากฏที่ดินถ้าดินไม่มีล่ะ สาวกบอกแสงไปปรากฏที่น้ําถ้าน้ําไม่มีละ่ะสาวกบอกแสงย่อมไม่ปรากฏรองบอกถูกต้องฉันใดก็ฉันนั้นนะวิญญาณเนี่ยนะมีเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณนี่พระอ,องค์กําลังอธิบายวิญญาณนะในพระสูตรอื่นๆที่อธิบายใช้เวลานิดหนึน่งอาตมาสรุปให้เลยละกันว่าจิตมโนวิญญาณต่างกันอย่างนี้ แสงที่มากระทบฉากเลเซอร์อันนี้ยิงมาที่ฉากมีลำแสงมีรอยแสงที่ปรากฏบนฉากคือมือลำแสงเนี่ยพระองค์เรียกมนโนรอยแสงบนมือเนี่ยเรียกวิญญาณคือกิริยาที่รู้แจ้ง และถ้าลอยแสงเนี่ยติดมือไปเรื่อยๆนะเรียกว่าวิญญาณเนี่ยมันรู้แจ้งในอารมณ์นั้นไปเรื่อยๆเนี่ยเรียกว่าจิตนะสามขยักอันเดียวกันแต่คนละจังหวะแค่นั้นเองนะโนมาก่อนกระทบพั้เกิดวิญญาณแล้วถ้าอยู่ต่อเนื่องไปเรียกว่าจิตนี่เป็นอย่างนี้ อันนี้ต้องใช้หลายพระสูตรอยากให้โยมไปฟังในยู u ู e นะคีย์คำว่าพุทธวจนะเข้าไป YouTube จะขึ้นมาเต็มไปหมดเกี่ยวกับธรรมบรรญายที่ะอะมาอธิบายในเรื่องจิตมโนวิญญาณที่พระศาสดาทรงตรัสด,ด้วยพระองค์เอง <c oughs> แต่เวลาดับเนี่ยนะพระองค์จะปรับอุปมาเหมือนลิง เพราะนั้นเวลาดับเนี่ยไม่ได้ดับย้อนถอยอย่างนี้มันดับฟุบไปเลยแล้วพอจะเกิดใหม่เนี่ยต้องไปเริ่มสตาร์ทใหม่พระองค์เลยปรับอุปมาว่าสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนโบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวนันตลอดคืนพระองค์บอกว่าลิงเนี่ยเกาะกิ่งไม้ลิงเที่ยวไปในป่าใหญ่เกาะกิ่งไม้นี้ปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนี้ปล่อยกิ่งนี้จับกิ่งนี้ปล่อยกิ่งนี้เลื่อยไปในป่าใหญ่ เวลาวิญญาณรับรู้อารมณ์แล้วผูกติดต่อเนื่องไปเรียกอะไรจิตถูกต้องไหมอืม응เรียกจิตนะเวลาจิตเกิดจิตต้องมีดับไหมมีดับสิ่งใดเกิดแล้วเป็นแล้วยังไงก็ต้องแปรปวนและดับไปแน่นอนไม่มีอะไรเกิดถาวรน,นะดังนั้นจิตเมื่อก่ออารมณ์แล้วก็ต้องดับพอดับปุ๊บเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนลิงที่ปล่อยกิ่งไม้นะแล้วพอกําลังจะไปเกาะกิ่งใหม่ ก็เหมือนแสงที่กำลังพุ่งเข้าไปหาฉากมือกำลังพุ่งเข้าไปหากิ่งไม้อันนี้คือมโนและพอจับกิ่งไม้พวกเกิดกิริยาที่รู้แจ้งขึ้นหรือเกิดลอยแสงขึ้นบนฉากอันนี้วิญญาณและเราจะสังเกตเห็นว่าพระศาสดาเนี่ยนะพระศาสดาจะพูดสอดรับกับตรงนี้ด้วย คือพระองค์เนี่ยระเบียบถ้อยคําของพระองค์ถ้าเราอ่านบ่อยๆเราจะเจอว่าผู้เจ้าจะพูดอดีตอนาคตปัจจุบันแต่วันนี้เราจะพูดอดีตปัจจุบันอนาคตใช่ไหมอ่าจริงๆพระองค์พูดเรียงตามลําดับของการปล่อยการรับรู้และการเข้าไปรับรู้ใหม่ของจิตนะก็คือเวลาจิตปล่อยเนี่ยนี่คือจิตดับพระองค์เรียกว่าขันห้าที่ล่วงไปแล้วนะคืออดีต แล้วเวลากำลังจะไปเกาะกิ่งใหม่จังหวะที่แสงกำลังพุ่งก็ไปหาฉากเรียกว่าขันห้าที่ยังมาไม่ถึงนะหรือขันห้าที่กำลังจะมาถึงนะและพอรู้แล้วพวกเป็นการรู้แจ้งในปัจจุบันนี่เรียกว่าขันห้าอันเป็นปัจจุบันระเบียบถ้อยคำของพระศาสดาจะเป็นแบบนี้ตลอดทั้งชีวิตจะพูดอดีตอนาคตและปัจจุบันจะไม่พูดอดีตปัจจุบันอนาคต การพูดของผู้เจ้าจะมีการเรียงลำดับทุกอย่างทุกครั้งไม่มีพลาดยกตัวอย่างให้อันเช่นว่าเวลาเราเรียกวันนี้เราเรียกพ่อแม่ใช่ไหมมีใครเรียกแม่พ่อไหมแต่ผู้เจ้าเรียกแม่พ่อเหตุผลเพราะว่าแม่มีอุปการะก่อนพ่อนะบุพการีบุพการะบุพะแปลว่าแต่ก่อนการีการะแปลว่าการกระทา ใครมีการกระทําก่อนกันระหว่างพ่อกับแม่แม่มีการกระทําก่อนคืออุ้มท้องมาก่อนนะนี่พระเจ้าก็เรียกเรียงตามลําดับอีกเห็นนะงนั้นพระเจ้าจะเรียกแม่พ่อก่อนเราเคยดูหนังเรื่องพวกดินน้ําลมไฟไฟลมอะไรไหมเขาจะพูดอะไรปัจจุบันนี้เราเรียกอะไรดินใช่ไหมแล้วน้ําแล้วอะไรต่อลมแล้วไฟ แต่ผู้เจ้าจะเรียกดินน้ำไฟและลมเราเรียกสลับอันนี้เรียงตามอะไรเรียงตามการเกิดของสัตว์ที่ได้มหาภูตรูปสี่สัตว์ที่เกิดในคันเนี่ยพระองค์บอกเลยจะเป็นชิ้นเนื้อก่อนเรียกกาะลละ,ละนะจะเป็นชิ้นเนื้อก้อนเนื้อนะจากชิ้นเนื้อก้อนเนื้อคือดินจากนั้นเนี่ยเลือดจะเข้าไปคือน้ํา จากนั้นถึงจะมีความร้อนความอบอุ่นคือไฟออกมาปุ๊บต้องได้อากาศใช่ไหมตบก้นให้ร้องอูแวเนี่ยเอาอากาศเข้าไปคือลมเรียงตามลำดับและเวลาตายเนี่ยอะไรหายไปก่อนลมลมหมดตายไหมตายนะพอตายปุ๊บตัวเย็นไหมเย็นอะไรหายไปธาตุไฟพอไฟหายไปน้ำเลือดน้ำเหลืองอืดใช่ไหม ธาตุน้ําเริ่มแตกออกมาดินสุดท้ายใช่ไหมที่จะแตกสลายไปนะกระดูกนะเหลือกันเป็นร้อยปีพันปีแตกสลายสุดท้ายเห็นไหมพระองค์ก็พูดเรียงลําดับอีกนะพวกเราได้ธาตุดินน้ําไฟลมเรียงตามลําดับการกระบวนการเกิดขึ้นแล้วก็กระบวนการดับไปก็ย้อนกลับเป็นระเบียบแห่งถ้อยคาเป๊ะเลย เราศึกษาคําศาสดาไปเรื่อยๆจะเห็นว่าไม่มีใครในโลกเนี่ยพูดได้ขนาดนี้เป็นระบบมากระบบอย่างนี้พระพุทธเจ้าเรียกระบบของพระองค์เองว่าสุขตะวินโยระเบียบวินัยแห่งถ้อยคําของตถาคตไม่มีใครในโลกทําได้พระองค์ผู้เดียวเท่านั้นนี่คือความสามารถของศาสดาเรานะช่วยจําไว้ด้วยนะว่าพระพุทธเจ้าเราเก่งอย่างนี้นะนะเป็นความเก่งอย่างเดียวที่อาลาหันก็ทําไม่ได้ จิตมโนวิญญาณนะเราทราบแล้วจริงๆมันคือสิ่งเดียวกันเพียงแต่มันอยู่กันคนละจังหวะจังหวะที่ลำแสงยังมาไม่ถึงฉากนั่นคือมโนจังหวะที่มันชนกับฉากแล้วเนี่ยคือวิญญาณและจังหวะที่มันผูกติดกับอารมณ์นั้นไปนะเรียกว่าจิต ดังนั้นวิญญาณหรือแสงสีเขียวเนี่ยแสงสีเขียวจะมีได้เมื่อมีการกระทบการกระทบกันของสองาธาตุคืออะไรพระองค์บอกมโนาธาตุกับธรรม,มังฉากเนี่ยพระองค์เรียกธรรม,มังลำแสงเนี่ยเรียกมโนเมื่อมโนกับธรรม,มังเนี่ยกระทบกันเนี่ยนะพระองค์เรียกว่าเกิดมโนวิญญาณเกิดการรู้แจ้งของมโนขึ้นมา และการกระทบกันการชนกันเนี่ยพระอ,องค์เรียกผัสสะหรือสัมผัสนะสัมผัสจึงเป็นเหตุเกิดนะให้มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนั้นการกระทบกันเนี่ยจึงทำให้มีวิญญาณวิญญาณจะมีขึ้นมาไม่ได้ถ้าไม่มีสองธาตุมากระทบกันนี้จึงเป็นเหตุเกิดของวิญญาณด้วย ดังน <t od ian |ms|> ั um, ate, pues Bird, igue, ้นวิญญาณมีเพราะนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณต่างอาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้นอย่างนี้พระองค์เรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรมธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้นธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้นนี้ก็จะมีบอกว่าอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลังสิ่งที่เกิดก่อนจะเรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุสิ่งที่เกิดหลังเรียกว่าธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ จะมีหนึ่งมีสองนะทำอันเป็นเหตุและทำที่เกิดมาแต่เหตุทำอันเป็นเหตุและทำที่เกิดมาแต่เหตุนี้พระองค์เรียกมันว่าอิทัพปัจจยตาหลักมันมีอยู่สี่บรรทัดแค่นั้นเองในพระสูตรนี้นะคืออิมัสมิงสติอิทังโหติแปลว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีมอิมัสุป,ปาธาอิทังอุปจติ เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอสติอีทางนาโหติถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มีอิมัสะนิโรธาอีทางนิโรชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปกฎนี้สี่บรรทัดแค่นั้นเรียกกฎอิทัพปัจจยาตาเป็นกฎที่ทั่วโลกธาตุระบบชีวิตทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเทวดามนุษย์นรกกันยรชานไปวิสัย ตกอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์สี่อย่างนี้เพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดเพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไรจึงดับหลักเกณฑ์สีบ่บรรทัดนี้ถูกแยกเป็นสองส่วนคือส่วนเกิดสองบรรทัดส่วนดับสองบรรทัดและพระองค์ก็หยิบสองบรรทัดบนกับล่างเนี่ยมาขยายความต่อนะ หยิบท่อนเกิดมาก่อนว่าถ้าเราพูดแปลแบบพุ่นๆว,ว่าอิมัสมิงสติทางโหติคือนี้มีนี้มีนะอิมัสมิงเนี่ยคือนี้สติแปลว่ามีอีทางแปลว่านี้โหติแปลว่ามีเหมือนกันนะอิมัสสุปาทาสุปาทาแป,ป,ปลว่าเกิดอิมัสเนี่ยก็คือนี้นี้เกิดอีทางนี้นะอุปชชติก็แปลว่าเกิด อุบัติหรืออุบัตินั่นเองอุปัชติคืออุบัติคือเกิดนี้เกิดนี้เกิดนะพระองค์หยิบเอาท่อนนี้มาแค่สองบรรทัดแล้วก็บอกว่ายะทิทางได้แก่อะไรได้แก่อะไรบ้างก็บอกว่าอวิชาเหตุสังขารทั้งหลายสังขารเหตุวิญญาณนะวิญญาณเหตุนามรูปนามรูปเหตุสลายนะสลายนะเหตุผัสสะ ภาษะเหตุเวทนนาเห็นนะคือนี้มีนี้ก็จะมีดังนั้นอย่างอาวิชชาเป็นเหตุสังขารทั้งหลายก็คืออวิชชามีสังขารมีนั่นเองหยิบมาใส่ในอิทัปปยะตาได้นะวิญญาณมีนามรูปมีวิญญาณเกิดนามรูปเกิดนั่นเองเห็นไหมนี่ให้เราเข้าใจ หลักการเป็นอย่างนี้ท่านี้พอสายดับก็เช่นเดียวกันสายดับพระองค์ก็หยิบสายดับมาหยิบสายดับมาสองมัทัศเสร็จแล้วก็ยะที่ทางได้แก่อะไรบ้างพระองค์ก็บอกนี้ดับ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 อวิชาดับสังขารดับสังขารดับวิญญาณดับวิญญาณดับนำรูปดับนำรูปดับ สลายนะดับสลายยตนะดับผัสสะดับผัสสะดับเวทนาดับไล่ดับมาเรื่อยๆจนทั่งชรามรณะดับความแก่และตายดับไม่มีความตายอีกต่อไปการดับสุดท้ายเรียกนิรุชติคืออันตรธานนะจะสังเกตเห็นว่าคำว่านิโรธคือดับกับนิรุชติที่แปลว่าดับเหมือนกันเนี่ยเฉือนกันนิดเดียว นิรุชติเนี่ยหมายถึงอันตรธานคือไม่มีเลยจะให้ยมดูว่ามันต่างกันยังไงกระดาษนี้มีใช่ไหมมีแล้วเสื่อมไหมเสื่อมนะค่อยๆเสื่อมไปใช่ไหมเสื่อมเสื่อมไปแล้วหยุดเสื่อมไหมไม่หยุดเสื่อมเรื่อยๆใช่ไหมสิ่งใดที่เสื่อมเรื่อยๆเนี่ยหมดไปไหมหมด การหมดไปของสิ่งที่เกิดแล้วมีแล้วขึ้นมาเนี่ยแล้วมันหมดไปหายไปเนี่ยอันนีนิโรธแต่ถ้ากระดาษเนี่ยไม่มีตั้งแต่แรกนะไม่มีตั้งแต่แรกกระดาษเสริมจะมีไหมไม่มีกระดาษดับมีไหมไม่มีสิ่งใดไม่มีตั้งแต่แรกแล้วความดับแห่งกระดาษนี้จะมีมาได้ไหมไม่ได้ ความดับอย่างเนี้ยที่เหตุเนี่ยมันไม่มีตั้งแต่แรกเนี่ยเรียกนิรุชติคืออันตรธานพระองค์จึงบอกว่าอานอนท้าชาติคือการเกิดเนี่ยไม่มีโดยประการทั้งปวงคือเกิดเนี่ยไม่มีมาเลยนะแก่และตายจะมีขึ้นมาได้ไหมไม่ได้แก่และตายมีไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยเรียกนิรุชติมันไม่มีตั้งแต่เกิดไม่มีแต่ถ้าสิ่งใดที่เกิดมี แล้วมันเสื่อมจนกระทั่งมันหมดหายไปอันนี้นิโรธดับน,นความดับมันมาจากเกิดเสื่อมดับนี่ต่างกันนิดเดียวเห็นไหมพระพุทธเจ้าละเอียดมากนะแม้แต่การบัญญัติอย่างจิตมโนวิญญาณเนี่ยท่านมีบัญญัติทุกจุดเลยใช่ไหมตั้งแต่ลำแสงตั้งแต่ลอยแสงที่ปรากฏบนมือตรงเนี้ยณจุดนี้ตำแหน่งนี้เลยเรียกวิญญาณ และตำแหน่งนี้อยู่ต่อเนื่องไปขณะที่ยังไม่ดับเรียกว่าจิตหรือเรียกว่าจิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลินนี่จะให้เห็นว่าข้อมูล2องพกว่าปีตรงนี้เป็นอะไรที่ละเอียดลึกซึ้งประณีตมากและเราจะรู้เลยว่าเวลาเราศึกษาไปเนี่ยคนเนี้ยพระุเจ้าแน่นอนเลยที่พูดขึ้นไม่ใช่ใครอื่นไม่มีใครในโลกละเอียดได้ขนาดนี้นะเก่งมากอืม